สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอความเมตตาให้พ่อแม่พี่น้องหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมครับ ในตัวเขื่อนนี้ก็สร้างไว้แต่เดิม
เดิมเลยค่ะ ตรงสะพานเนี่ยลักษณะสะพานคืออย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อสะพานเหล็กที่เป็นเป็นเหล็กเนี่ย
เนี่ยค่ะสะพานเหล็กนี่ค่ะพูดกันเนี่ยยี่สิบกว่าสะพานเนี่ยถูกสร้างโดยบริษัทบุญทยรักษ์ที่จะบอกว่าเนี่ย
เขาไม่นะเขาไม่ผม
คลองมันก็คือคลองอย่างเงี้ยถ้าคนไม่ทำไม่ลอกมันก็ไม่สะอาด อยากเรียกปฏิบัติ
เงินเดือนภาษีทุกบาทแรงงานประชาชนนะฮะ ที่ปิดประตูน้ำไม่เปิดน้ำไหล
พวกเราเนี่ยไปไปบดบังทัศนียภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ได้มีการทำตลิ่งตรงนี้นะคะ ในสองฝั่ง แล้วก็เพราะว่าเหตุที่ต้องทำเพราะว่าเมื่อหน้าน้ำเนี่ยน้ำหลาก
ครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตรง
ที่ประตูน้ำ
ที่ประตูน้ำเลยครับต้น
ไป ศูนย์ราชการต้อง
วิถีวิถี